สวัสดีครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาสอนวิธีใช้ อิมบอท นะครับ อ่าเซิร์ฟเวอร์ ซี นะครับอืมเนื่องจากมีผู้เล่นจำนวนมากนะครับร้องเรียนมาว่าเออคนนู้นคนนี้โปรนะครับ อ่าผมก็เลยจัดให้นะครับ อ่าจะได้เท่าเทียมกัน อ่าเนื่องจากผมก็ ขี้ขลาดเลยนะครับอ่า ก็ตามนี้เลยหลังจากโหลดโปรเสร็จแล้วนะครับ มันก็โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ PerX Injector นะครับ อ่าให้เราเข้ามาในโฟลเดอร์ ปึ๊บ อ่าจะเจอตัวโปรแกรมนะครับ ตัวตัวฉีดไฟล์ ดี แอล แอล นะครับ อ่าให้เราคลิกขวานะครับ เลือก run as admin นะครับ อ่าคลิกขวานะครับแล้วเลือกนะครับ ต้องเลือกทุกครั้งนะครับ ตามนี้นะครับ ไม่งั้นโปรมันจะไม่ทำงานนะครับอ่า หลังจากเลือกเสร็จแล้วก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ ตามนี้เลยเนี่ยไม่ยุ่งอะไรกับมัน ให้เรา เข้าเกมเลยนะครับ อืม ทีนี้ไฟล์ก็ถูกฉีดเข้ามาในตัวเกมนะครับ อืม แล้วก็จะโผล่เมนูของโปรแกรมนะครับ บนซ้ายมือเรานะครับ ช่องแรกนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าทำแล้วคุณหลุดแน่นอน ช่องที่สองนะครับ กดติ๊กที่ Aimbot Player อย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน อ่า หรือไม่คุณจะใช้เป้าใหญ่ก็ได้ แล้วแต่คุณนะครับ อ่าสามอันนี้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน เพื่อ ไม่ให้มันมั่วนะครับ อ่า ในกรณีนี้ผมใช้อันแรกอันเดียว อ่า อันนี้คือเป้านะครับ เป้ากลางจอนะครับ อ่า จะให้มัน สีอะไรก็ว่าไป ปรับขนาดสีได้ อ่า อันนี้ อี เอส พี Player นะครับ กดติ๊ก นะครับ มัน มันจะขึ้นกรอบขึ้นมานะครับ อืม กดเลขศูนย์นะครับ ที่นำแพด มันจะปิดเปิดเมนูนะครับ อ่า เลขศูนย์ข้างๆตัวจุดนะครับ อืม นี่ผมจะทดสอบยิงคนให้ดูนะครับ สักคนสองคน ด้วยปืนกระบอกเดียว อืม อันนี้ อืม ให้เราทำการเข้าเกมนะครับ เซิร์ฟไหนก็ได้ที่คุณถนัด อืม ตัวคนน้อยๆก็พอละ อ่า ส่วนอันนี้คือระยะของผู้เล่น ปึ๊บ กดเข้าไป มันก็จะบอกบ่งบอกบ่งระยะนะครับ ว่า คนนี้อยู่ตรงไหนตรงไหน ระยะเท่าไหร่นะครับ อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วให้เรากะเอาเองด้วย ในกรณีนี้ถ้ามาอยู่ในเซิร์ฟนะครับ ให้กด อี เอส ซี ก่อนแล้วค่อยกดนะไม่งั้นมันจะมั่ว อืม อันนี้คือเส้นที่โยงไปหาผู้เล่น ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ อ่ะสุดท้ายนี่คือ อ่า ไอเทมนะครับ ว่าไอเทมตกตรงไหนบ้างเนี่ย เราก็เดินตามไปเก็บได้เลย อ่า อันนี้คือล็อกเป้าซอมบี้ แต่ในกรณีนี้ใช้ล็อกล็อกเป้าคนอย่างเดียว ก็ตามนี้นะครับ ผมเห็นคนแล้ว ใช้ได้ตั้งกดกดตัว C เป็นเป็นมุมมองนี้ก็ได้นะครับ เผื่อมัน ถ้ามันถ้าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มัวๆอย่างเงี้ย คิดว่ามันวนอย่างเงี้ย กดตัว C ก็ได้ เพื่อปรับอีกมุมมองหนึ่ง อ่า นี่เราก็ล็อกเป้าแล้ว เล็งให้ตรงนะครับ มันก็จะล็อกตัวเดียวตัวนั้นๆที่เราเล็งไป ในกรณียิง ให้เราเล็งก่อนนะครับ มันจะเห็นชื่อผู้เล่น อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่โดนนะครับ มันเห็นชื่อผู้เล่น ยศผู้เล่นอะไร อะไรไง อย่างเงี้ย ยิงแม่งเลยครับ แตกนะครับ โอเค ปืนที่แนะนำไม่ใช้นะครับ ปิดฟังก์ชันก่อน กดเลขศูนย์นะครับ ปืนที่แนะนำไม่ใช้ก็ ไซก้านะครับ เอ้ย สกาไนท์นะครับ สกาไนท์ฟาร์มาร์ก็ได้ มันจะยิงตรงนะครับ อืม ยิงตรงมันก็จะโดนเยอะนะครับ พวก เอ็ม สี่ นี้ก็โอเคอยู่ แต่ในระยะหนึ่งนะ แต่ถ้าสกาไนท์กับฟาร์มาร์ก็ไกลอยู่นะครับ หลายร้อยเมตร ตายนะครับ ตามนี้ ในการยิงให้กดคลิกเรื่อยๆก็ได้นะครับ มันก็จะได้ตรงๆ ถ้าค้างมันก็อาจจะแยกออกไปหน่อยนี่ใช้ดีธรรมดานะ ไม่มีของนะ ประมาณนี้ ที่เหลือก็ฝีมือกันเองนะครับ เนื่องจากผมก็ได้แก้มาเยอะแล้วนะครับ ที่เหลือก็ใช้ฝีมือกันเอง อืม ประมาณนั้น ให้ตรงกรอบก่อนแล้วค่อยแล้วไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ ใช้ฟรีกันไปเลย ที่เหลือวัดฝีมือกันเอง อันนี้ก็รอผม รอยิงผมอยู่
มานี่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 เร็ว
บางคนชอบกดมุมมองตัว C นะครับ อืม มันก็โอเคอยู่นะ ในการยิง
มานี่เร็วเร็ว
โอ้ย โอเคนะครับ ตามคลิปนะครับ จบเพียงเท่านี้